ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป1วัน vlog นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมเปิดร้านขายไปนะครับผมแล้วก็มี ลงรูปไปบางส่วนนะครับ ก็ ผมคิดว่ามันก็ต้องมีพัฒนานิดหน่อยนะครับผมก็เลยจัดมุมไว้ถ่าย ผมก็คือมุมนี้นะครับผมอาจจะมีการ เปิดแสงเปิดไฟนะครับผมให้ มันสว่างนะครับผมแล้วก็มาถ่ายประมาณนี้ ใช่ครับแล้วก็ ผมก็ได้ ศึกษามาก็เขียนไว้นะครับผมว่าจะทำ ในช่องอันนี้ผมไปทำ ลงโพสต์เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมให้คนสนใจแล้วมีนะครับประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ผมจะขายนะครับผม ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นหนังสือที่ผม จะขายนะครับผมว่ามีประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกผมขายออกไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับผม ผมก็จะถ่ายโพสต์ใหม่นะครับผมจะใช้มุมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ อันนี้นะครับ ก็เป็น <coughs> IG ร้านนะครับผมก็ได้อัพไปประมาณนึงนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้แล้วผมให้ดูเป็นแบบว่า แบบดูคลีนมากกว่านี้ดูสะอาดตาน่าซื้อมากกว่านี้นะครับแล้วผมก็ได้ลงคลิปไป นะครับผมแต่มีวิวประมาณ2วิวนะครับ2คนดูก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกก็ผมก็จะเปลี่ยนหน้าเว็บนี้ทั้งเปลี่ยนหน้า IG ทั้งหมดนะครับผมให้ดูแบบเป็นมืออาชีพขึ้นนะครับผมครับตอนนี้เวลาบ่าย 3:20 นนะครับ <coughs> จัดแจงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> ลงหนังสือไป4เล่มนะครับแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างไป แล้วก็มี day list นะครับ to do list ของวันนี้นะครับผม แล้วก็มีโปรโมชั่นที่ผมจะทำนะครับผมก็คือ ซื้อเล่มแรกก็จะจัดส่งฟรีนะครับ นี่ก็เพิ่งลง story ไปนะครับผมว่ายังมีในสต็อกอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผมในตอนนี้ก็เดี๋ยว ผมอาจจะลงโพสต์ โปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ เร็วๆนี้ ไม่ครับลงตอนนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะเหลือ to do list ของผม ทำคลิปลง YouTube นะครับผมแล้วก็ทำการบ้านแล้วก็เนี่ยต้อง ทำโพสต์แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านนะครับ วันนี้ก็จะมีเรียนภาษา HTML ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนวันนี้ผมก็ได้อ่านหนังสือไปนะครับผม วันนี้ผมก็ได้อ่านหนังสือไปนะครับ1บท ก็คือเท่าที่ผมอ่านมาก็จะ รู้นะครับผมว่า ธุรกิจ business model ที่ผมทำอยู่ก็เป็นแนว B2B นะครับก็คือB2C ก็คือ business to customer นะครับก็คือขายของให้ลูกค้านั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้ว ผมก็เพิ่ง ผมที่คือผมทำ ไอ้นี่ใหม่นะครับผมจัดมุมใหม่นี่ครับ ก็ดูดีดีกว่าอันที่แล้วครับ เรามาดูครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ